สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้มารีวิวนะคะ อันนี้ก็คือตลาดมารวยนะคะ หัวมุมเมืองใหม่นะคะ บรรยากาศนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คนก็เขาก็มาเที่ยวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
ไปกันได้ไหม
สวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
มาโปรโมท
โปรโมทจ้า ส้มตำนางรำเด้อ ทำไมถึงบอกว่าส้มตำนางรำล่ะคะ
อ๋อ แม่ค้าเป็นนางรำ
เอาเหรอคะ
สามารถจ้างได้นะคะ มีรับแต่งหน้าอะไรทุกอย่าง
แม่นบอกคะ
ใช่ค่ะ
รับแต่งหน้าด้วยบอกคะ
ใช่ค่ะ สอนรำ รับแต่งหน้า ทำผม แล้วก็รับงานการแสดงต่างๆ
เออ โอเค โอเค
แวะมาได้นะคะ ที่ตลาด MR มารวยค่ะ ร้านหัวมุมค่ะ ร้านส้มตำนางรำดูเมนูได้
นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูแบบนี้แหละค่ะ ตามนี้นะคะ อันนี้สั่งทางฟู้ดแพนด้าด้วยแม่นบอกคะ
ฟู้ดแพนด้าได้ค่ะ เดลิเวอรี่ได้ แล้วก็
นี่นะคะ
เทอร์โบได้ค่ะ แป๊บแมนได้ สะดวกช่องทางไหนสามารถสั่งได้นะคะ
มีเมนูอะไรเด็ดๆคะ
เด็ดเหรอคะ ก็
ที่แบบว่า แล้วแต่ลูกค้าชอบใช่ไหมคะ
เพราะว่าบางคนก็จะชอบไม่เหมือนกัน แต่เด็ดสุด เด็ดสุดจะเป็นแม่ค้า
แม่ค้าใช่ไหมคะ
ดึกๆมาแม่ค้าก็จะออกไลน์ค่ะ
โอแมนเนาะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส้มตำนางรำนะคะ
แวะมาได้ค่ะ
ก็ตามนี้นะคะ อันนี้สั่งแล้วบ่เนี่ย
สั่ง
เอาเผ็ดหน่อยเด้อค่ะ
ได้จ้า
โอ้ หอมหอมค่ะ ปลาร้าหอมหอมเลยจ้า อันนี้ปลาร้าหอมหอมเลยค่ะ เห็นบ่คะแม่ค้าก็งามๆค่ะ แต่พ่อค้านี่อุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมเนาะ แสดงว่าร่ำรวยแล้วแม่นบ่คะ แสดงว่าร่ำรวยแล้วใช่ไหมคะ
สั่งได้นะครับ ตำอะไรดีครับ
ค่ะ เป็นส้มตำ
ถามได้นะครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าก็จะมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมาสั่งแบบนี้ค่ะ นี่ส้มตำนางรำนะคะ โอ้โห มีแบบนี้ด้วยนะคะ คนละครึ่งนะคะ เป๋าตุงเป๋าตังมีอยู่นะคะ นี่นะคะ ใครจะมาร่วมโครงการก็นี่แหละค่ะ ร้านนี้เขามีหมดเลยนะคะ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
สบายเลยนะคะ ไม่ต้องพกตังมาก็ค่ะสะดวกสบายนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ
ใช่
ส้มตำนางรำค่ะ
ตำนางรำค่ะ
ค่ะ
เปิดบริการตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มครึ่งค่ะ
4 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มครึ่งนะคะส้มตำนางรำ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับก็ ใช้บริการ Delivery ของจังหวัดมุกดาหารได้ค่ะมีหลายบริษัท
ใช่ แต่ว่าตรงนี้ก็คือ นะคะ มันมีหลายช่องทางเนาะค่ะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
สั่งได้นะคะอยู่ที่มารวยค่ะ
สะดวกสบาย
ไม่อยากออกมาก็สั่งได้เลยค่ะ แม่ค้าก็นะคะ ตามนี้แหละค่ะ
ค่ะ อันนี้ตำป่าค่ะ
อันนี้ตำป่านะจ๊ะตำป่าจ้า
ป่าค่ะป่ายั่วๆนี่นะคะ
ตำป่ายั่วๆนะคะ
อ่า
เห็นไหมคะ นี่ อันนี้โคกเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้
ตำป่าครก40ค่ะ
โคก 40นะคะ
ใช่ค่ะ ตำป่าครกละ40 บาท
ตำป่าโคกละ40 บาทนะคะ เนี่ย ที่นี่เขาคืออันนี้เขาสั่งนั่งกินตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะสั่งนั่งทานที่ตรงนี้แล้วก็จะมี
สั่งนั่งกินตรงนี้ สั่งที่ตรงนี้
พ่อค้าไปเสิร์ฟให้นะคะ
ค่ะ ก็จะมีพ่อค้าไปเสิร์ฟให้นะคะเอามานะคะ อันนี้เขาเรียกตลาดหัวมุมใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตลาดหัวมุม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะมีโซนหัวมุมหัวมุมนี้ก็คือตอนเย็นค่ะตลาดเย็น
ตอนเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
จะอยู่คนละโซนนะ
ใช่ค่ะถ้าฝั่งนู้นจะเป็น
ค่ะ มารวย
โซนมารวยใช่ค่ะ
แต่ว่าฝั่งนี้ก็คือเป็นโซนหัวมุม
โซนศูนย์อาหารใช่ค่ะนี่จะเป็น
นี่ค่ะ อันนี้คือตำผานะคะ
ตำป่าค่ะ 40 บาทค่ะ
นะคะ อันนี้40 บาทค่ะ อันนี้40 บาทนะคะ
ครับผมตำอะไรดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือลูกค้ามาที่ร้านนะคะ ได้เห็นหน้าแม่ค้า
หลายร้านค่ะมีหลายร้านให้เลือก
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเพจส้มตำนางรำนะคะ โทรสั่งได้ตามนี้ละค่ะ นะคะ ก็จะเป็นนี่แหละจุดวิวนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มาได้ที่ตลาดมารวยนะคะ พ่อค้า ก็จะประมาณนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแม่ค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ อยู่ตลาดหัวมุมค่ะ เปิดเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป
ใช่ค่ะเป็นต้นไปจนถึงเที่ยง
นะ เที่ยงคืน
5 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งค่ะเริ่มเก็บ
ส่วนมากจะ 5 ทุ่มครึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
5 ทุ่ม 30เนี้ยมาก็ยังได้อยู่นะคะถ้าแม่ค้ายังไม่ออก
ฝากยังไงแม่ค้าจะฝากอะไร
ค่ะฝาก ติดตามเพจด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามาทานอาหารก็แวะมาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แวะมาชิมส้มตำฝีมือแม่ค้า คนนี้
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามด้วยค่ะ
ได้ค่ะฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ